ลาล่า อาร์สยามแท็กทีม ลูลู่ฟาดจุกๆ ปมนอกใจ เรียกว่าช่วงนี้ข่าวคราวการนอกใจกำลังมาแรงเลยทีเดียว ทำเอาศิลปินชื่อดังอย่างลาล่า อาร์สยาม ได้ออกมาโพสต์ปริศนา แต่เล่นเอาจุก จุดเริ่มต้นของการนอกใจ คุยกับคนที่ไม่คิดอะไร หลายคนแห่ถาม สื่อถึงใครหรือเปล่านะ โดยลาล่า อาร์สยาม ได้ออกมาระบุว่า จุดเริ่มต้นของการนอกใจ คือการคุยทุกวันกับคนที่บอกว่าไม่ได้คิดอะไร แต่สุดท้ายมันอาจจะคิด งานนี้เล่นเอาดาราคนในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ว่าอุ๊ยหมายถึงใครอะ จริงๆคิดตั้งแต่เริ่มคุย ไม่งั้นไม่เสียเวลาคุยแต่แรก คนเห็นแก่ตัว ใช่เลยเจอมาแล้วแบบนี้ ใช่ที่สุดค่ะ เจอมากับตัวเอง ใช่เลยค่ะ ถ้าไม่คิดเราจะเสียเวลาไปคุยกันทำไม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ